อ่ะเปิดเติมเลย วันนี้นะครับผมกับปอนปอนนะฮะก็จะ ทำการนะครับลองรถคันนี้นะฮะ อ่า ไม่ได้จับมาทิศกว่าแล้วนะครับ เอาเทช้าๆหน่อย เออใส่ให้หมดนั่นแหละ ใส่หมดนั่นแหละ ผมจะลองเครื่องนะครับ คอยดูนะครับจะลองแบบ ระยะทางไกลๆดูนะฮะว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ สำหรับ สีนะฮะที่ทำนะครับก็ ที่เคลือบนะครับติดกับตัวนี้นะครับเพราะว่าอยากลองดูนะครับว่าเวลาขี่ไกลๆนะครับ ความร้อนมันจะขึ้นเครื่องมันจะฮีทมันจะดับลูกมันจะติด หรือยังไงนะฮะก็ วันนี้จะลองกันดูนะครับ ลองขี่ไกลๆขี่ยาวๆนะครับ ขี่แบบไม่ดับเครื่องนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
ใช่ครับ
ให้ปอนนั่นแหละครับ เองก็แหละครับน้าจะขี่รถตามไปด้วยกันเรื่อยๆ เต็มหรือยัง อ่ะเดี๋ยวดูน้ำมัน เมื่อกี้ซื้อมาห้าสิบบาทนะฮะ เออเกือบเต็มนะครับ ก็วันนี้จะเทสเครื่องนะครับหลังจากเทสเครื่องเสร็จ จะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับทีนี้ก็จะมาเก็บสภาพทีหลังนะครับ จะมาเก็บสภาพทีหลังนะฮะ เดี๋ยวรู้กันนะครับว่ามันจะไปรอดหรือไม่รอดนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับผม ยิงสีนะครับ ทั้งเสื้อสูบแล้วก็ฝาสูบเลยนะครับ คอยดูว่ามันจะระบายความร้อนได้ดีแค่ไหนนะฮะ ไป อันนี้เรามาทดสอบกัน อ่าขี่ยาวๆดู ไปทางโคกชัยสุรินทร์นะ ไปตัดเลย ไปตรง เอ็งไปรอนะที่ไฟแดงไป ไปขี่เรื่อยๆ อ่าเดี๋ยวจะทดสอบดูนะครับ วันนี้ให้เจ้าปอนนะฮะเป็นโชเฟอร์ ขอแรงอีก เออไป วันนี้เราจะไปโคกกระชายนะ ปอนไม่ต้องดับเครื่องนะ
เอาตัวลูกค้าประมาณไหน
ครับ อ่ะทีนี้เราจะวนกลับบ้านคืน เราอยู่บนกวด นะฮะเดี๋ยว ไม่ต้องดับเครื่องนะ
แม่นั่ง
อ่ะ นี่ไปก่อนนะเลยไป
ต่อไปแล้ว
เออไปเรื่อยๆไปไม่ต้องดับนะ วันกวดสิบห้าโลนะฮะ ไอ้ปอนไปแล้วนะครับ อ้าวไปดิ แหม มาเร็วนี่หว่า ตามไม่ทันเลยจอดถ่ายรูปแป๊บเดียวเอง
ก็หมอบต่อไปแล้ว
ไม่ต้องดับเครื่องนะ เอ็งอย่าเพิ่งขี่รถเร็วอ่ะ เพราะว่า เบรกหน้าเบรกหลังสภาพมันยังไม่ได้นะเว้ย แล้วอย่าง ปอนเองไม่ได้ใส่หมวกด้วยอันตราย เข้าใจไหมโอ้ยนี่
อับมากเลย
เอ็งมาลิ้วลิ้วเลย อ่ะเอ็งจะกินน้ำอะไร
โออิชิ น่าจริงเหรอ
อ่ะเนี่ยน้ำเปล่าด้วยก็ได้กินน้ำเปล่าพอไหม แหม เล่นบิดหนีกันเว้ย เบรกหน้าเบรกหลังก็ยังไม่โอเค หมวกก็ไม่ใส่ไอ้ปอนเอ้ย
โอ้เป็นยังเลย
เออนี่มา กินโค้กก่อน
นั้นก็ห้ามดับ
เออ เหลืออีกกิโลถึงบ้านเรา
ไม่รู้
ฮะ
ขี่มาไม่ได้ดูอะไรเลย น่าจะบิดกับ
รถอ่ะนะเป็นห่วงเองเพราะว่าเราสภาพมันยังไม่ได้เบรกหน้าเบรกหลังอ่ะ
อาม
เออ เรามาทดสอบแค่เครื่องก่อน หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกก็ไม่มีด้วย ไปไปต่อ อีก หกโลหรือเจ็ดโลนี่แหละถึงบ้าน
ขอมืดอยู่ฝั่งนี้นะ
เออเออเออ ไม่ต้องขี่เร็วนะสี่สิบห้าสิบพอ
เดี๋ยวมาว่าไม่ขึ้น
เออก็ขี่ประมาณนั้นเลยกะกะเอาดูรถข้างหลังด้วย ไป ก่อนเลยไม่ต้องขี่เร็ว ไป อ่ะยังไม่ต้องดับเครื่องเด้อ
ไม่เป็นไรเลย
กี่โลวะเมื่อกี้ปอน
ไม่รู้ สิบกิโลมั้ง
สิบบ้าอะไร <laughs> ไปสิบเจ็ดกลับสิบเจ็ด
อืม
เออ
ไม่เลย
ไอตอนที่ลงจากสายเก้าเมื่อกี้โหไล่ไม่ทันเลยนะ จอดถ่ายรูปแป๊บเดียวเอง หายลิบเลย อ่า น้าเป็นห่วงเองอ่ะเองไม่ได้ใส่หมวกอ่ะ น้ำมันนะครับ แทบจะไม่กระดิกเลยนะฮะ ก็ หมดไปนิดเดียวนะครับผม ประหยัดมากนะครับ บ้านกรวดโคกระชาย โคกระชายบ้านกรวดนะฮะ อ่าก็ วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับได้ทดสอบแล้วนะฮะ สำหรับเครื่องยนต์เวฟร้อยคันนี้นะครับ อาทิตย์กว่าแล้วนะครับไม่ได้แตะต้องมัน ก็ได้ลองดูแล้วนะครับวันนี้ ไปสิบเจ็ดกิโลกลับสิบเจ็ดกิโลนะครับ จากบ้านกรวดไปโคกระชายก็สิบเจ็ดกิโล จากบ้านจากโคกระชายนะครับกลับบ้านกรวดก็สิบเจ็ดกิโลนะครับ ขับขี่โดยเจ้าปอนปอนนะฮะ ก็ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับเรื่องความร้อนของ เครื่องยนต์นะครับก็ปกตินะฮะ อ่ะ โอเคนะครับผม หลังจากนี้ไปก็ จัดสภาพใหม่นะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้จับเลยนะฮะ งานยุ่งหน่อยนะครับผม แต่ก็จะพยายามทำให้มันเสร็จนะครับ ตามที่เกริ่นน้องๆไว้นะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ